ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวภาคนี้นะฮะเราจะมาเล่น Minecraft Story Mode กันนะฮะ Minecraft Story Mode นะฮะก็นะฮะสดๆร้อนๆจากทาง Steam นะฮะซึ่งเป็นเกมมันก็คือเกม Minecraft แหละนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเกมที่สร้างนะฮะแต่มันเป็นเรื่องราวนะฮะซึ่งเกมนี้จะเนื้อหาส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นนะฮะกรุณาเตรียมคือก็อาจจะแปลให้บางส่วนนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติอยากรู้แบบเต็มๆเลยอย่างเงี้ย Google Translate ฮนะน่าจะช่วยได้นะฮะซึ่งกราฟิกฟูลสกรีนอะไรเนี่ยทำให้เกมเลื่นขึ้นอ่นะเกมเพลย์ดิสเพลย์สไตล์วิดีโออะอดิโอเสียงก็ลดหน่อยนะฮะซับไตเติ้ล ก็ตามนี้ i n เน c e เอาเป็นค่าดังเดิม c t r o l a s d f move กดชิปคือ Run นะฮะแล้วก็อันนี้ก็ขยับ select action เลื่อนเลื่อนโอเคก็ไปเริ่มเล่นกันเลยฮะตัวละครของเราจะเป็นตัวแมวอะไรดีฮะตัวดำระดับกลางอันนี้ขาวไปเราเป็นคนไทยเอ,เอเชีย อันนี้ก็ขาวไปน,นี่ต้องฝรั่งอันนี้ก็ดำไปนิดนึงทางด้านแอฟริกาเพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงกลางๆดีแล้วฮะเราเป็นผู้ชายงั้นก็โอเคฮะฟับโอ the other of the stone start episode one. 1เริ่มต้นตอนที่หนึ่งมันคือคอมมานด์บล็อกนี่เนาะเออโอเคดูน่าตื่นเต้นมากเลยนะฮะเฮออ้อะไรเนี่ยอ่าโอเคไป Nothing built can last forever, and every legend, no matter how great, fades with time. With all that remains are half-truths, to put it simply, lies. <cute output> and yet, in all the known universe, between here and the Far Lands, the legend of the Order of the Stone endures. Unabridged as self-evident oh, fact. Indeed, it is only a troubled land that has need for heroes. And hero to have so long ago or heroes such as these. Gabriel, the warrior, whose sword all combatants would tremble. Elagard, the stone engineer. Who's <biraz scutters> An <laughs> <grain> era of an Magnus the Rogue, who would channel his destructive creativity for the benefit of all. and Soren, the architect, builder of worlds, and leader of the Order of the Stones. These four friends together would give so much to gain their rightful place as four heroes. สี่คนนี้เป็นเพื่อนกัน,กนแล้วเขาได้เดินทางไปยังสิ่งที่อันตรายที่สุดซึ่งรู้ๆกันอยู่มันก็คือเอนเดอร์ดาก่อนและในสุดท้ายและกลุ่มพวกนี้ก็สามารถเอาชนะ <Their story S 2> ได้แล้วเขาก็ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์มัง <laughs> ม้งมั้ง อย <m ul ly> ่างน <nies> ้อยแปลมั่วอย่างน้อยมันก็มันก็แบบคล้ายๆเนี่ยและหลังเรื่องนั้นจบหลังจากที่เรื่องนั้นจบไปก็มีอีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นมามีไหนสู้สู้ไก่สิบตัวโดยที่ไม่มีอาวุธอะไรไก่ฮะ อะไรนะอ๋อไม่เป็นไรหรอกมันแค่เป็นคำถามเปัญญาอนโอเคฉันได้หลัง d a ล l i เซ t นเซ s ร์แล้วบนหลังคาเรียบร้อยซึ่งโคมไฟมันจะเปิดเมื่อมันมืดแล้วไอ้เจ้าหมูเนี่ยมันกำังจะไปเราจริงเหรอ รูบไม่รู้เขาคือเพื่อนของฉันรูบิส my best friend น้่หมูยิ้มน่าละโดนหมูดูหมูมันยิ้มสิน่าตบความมันมากเลยน่าโบกโอ้ทำตาโตเด็บอกบอกบอกซ้ายบอกบอกใครจะไปสนใจล่ะ

โดนหมูชนซะล้ไม่ส LIKE> นุกเลยนะหน้ากากสวยดิเอ้ยพอผู้มาหรือเปล่าแน่นอนแล้วผู้มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ทำอันนี้ให้เจ้าตุ๊กตัวเล็กแล้วโอ้ He awesome. He look awesome เขาดูดีมากเลยใช้เวลาตั้งนานกว่าจะสร้างเจ้านี่ได้โอ้โหเด็ y s ผู Wire> ้เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมใช่ถ้าสมมติเป็นเพื่อนเธอจริงๆอะไรประมาณนี้อย่าเอามันออกไปทางชุดนี้เลยน่าเกลียดแล้วเข้า หยิบของแล้วก็ลงไปข้างล่างกันโอเคได้โอ้ oh. use the mouse to look around and WASD to move โอ้โอ้ hold shift to walk faster โอ้วิ่งได้ด้วยโอเคฮะหยิบของฮะเชสเชียร์ใช้ใ,ชในการ <S <S ตัดขนแกะ มันเยอะจังเลยเนี่ยคุยกับหมูหงไหน <c oughs> เป็น <c oughs> <c oughs> เป็นมังกรได้ไงโอเคฮะต่อไปเออเมเตนไเเมอร์สตมเมสตนอันนี้มาฟรีเออมามอเป็นของขวัญแต่ก็นะคือมันแบบได้มเมอสเตนมาแต่ก็คือไม่มีชุดเการาะมีแต่มกินนะ,นะอันนี้ก็ one of these days we're gonna win the endercon building competition building competition แข่งสร้างน่าจะแข่งสร้างนะเห็นไหม building competition ก็คือมันแข่งสร้างอะไรสักอย่างอันนี้ก็ทงเหมือนกันอะไรอะไรเนี่ย ec ec อ่ะ ah chase ah chase ah search ค้นหา hmm Flint steel เอาไว้ทำแมวอะไรดี ah ปลายแต่มันลงทางไหนอะฮะ นะอ๋อเนี่ยแท็บดอออแท็บต่อแท็บต่อเออเวลาเดินอะเมาส์ไม่ขยับเห็นป่ะเมาส์มันก็อยู่ที่เดินเห็นปะ่ะเจ๋งดีนะคือแบบบางครั้งอะคือแบบเคอร์เซอร์เมาส์มาไม่เลื่อนเห็นปะ่ะคือเมาส์ก็อย่างนี้ใช่ไหมแต่เวลาเดินปุ๊บเมาส์มันก็อยู่คงที่อะเจ๋งดีอะ <c oughs> ถึงเวลาลงแล้วโอ้บินบินน่ารักอะแบบทำให้เราแบบไม่อยากข้าวหมูกันเลยทีเดียวหมูมันน่ารักอโอ้อมแล้วใช่ไหม

Arthur, according to my sources, the winner of the building competition <coughs> going to all the losing. I wish they were all going to be there. Does nothing please you? You have to meet all the members of the super secret, super legendary Order of the Stone. I wasn't saying it wasn't cool, I was just saying that would be cool, too. Okay. So. แล้วของที่เราจะสร้างนั้นพร้อมหรือ,อยังไม่ใช่เห็นเขา <c oughs> ว่าซอส, <c oughs> ส,สก็ <c oughs> นะไปซอสเราจะชะนะไม่ได้เนี่ยเพราะไอจมูเนี่ย ในครั้งนี้เราจะชนะไอ้ผู้ดันท้องใต้เนี่ยเ l า t ก็บแตนแปะแต่ในครั้งนี้เพื่อนของฉันเราจะเรียนรู้กับคาว่าใช้ชนะนั่นเป็นเสียงโอเคแล้วนี่ยโอเค c o m p แป๊บ i o n ฉันว่าฉันทำฉันคีดอะไรบางอย่าง เราต้องสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดผู้ชมเราต้องสร้างบางสิ่งบางอย่างที่สนุกสนานเราจะต้องสร้างบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจและมีบางอย่างอยู่ข้างบนน่าจะสร้างบางอย่างที่น่ากลัวฉันจะสร้างค r ิปเปอร์ทำไมไม่สร้างเอเดอร์แมอ่ะเอเดอร์แมนมันน่ากลัวกว่าคริปเปอร์นะเอเดอร์แมนกวน่ากลัวคริปเปอร์น่ากลัวกว่านะ

จับมือกันมีกน่ไรเตรียมพร้อมกันอ่แยกย้ายฮะเยห่คิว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 

วิ่งวิ่งวิงวิ่งวิ่งวชกดอกไม้วิ่งวิชกดอกไม้ออาซิทอัพอึ๊บปึบเพื่ว่าซิทอัพแล้วอ่ะันต่อมาปดทองอ่ะคิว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 คิคิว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 ตัดค่ตัดตัดตัตัดคดตัดดให้หมเลยตดตัดคิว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 หมี่เลยอม แามืคอีเฮ้เพ็ดผู้นี่น่ารักอ่ะเพชรผู้เพชรเมียเพชรเมียใช่ไหมมีนมคือเราไปดูอะไรของมันล่ะดูหน้าท้องมันหมูมันชื่ออะไรนะลืมไอ่รู้ว่าแต่รู้เองเนี่ยคือหมูมันน่ารักอ่ะแบบน่ากอดอ่ะหมูน่ารักดีนี่ไอ้ขี้แพ้โอ้ great oh Lucas and the Ocelots นั่นลูคัสแล้วก็ออสลอตเขาก็น่าจะเป็นทีมที่แข่งดูดิชุดเกาะเอ้ยชุดชุดคุมอ่ะเออแบบเป็นชุดทีมอ่ะชุดแมวปว๊กยิปเปอชื่ออะไรกันอเล็กซ์คุณเป็นไงบ้างอ่ะไม่ค่ะชื่อทีมของคุณหรือค่ะ ชื่อทีมเหรอเรายังไม่ได้ตั้งชื่อเลย <laughs> อเอ,าาชอ่ชื่อทีมเอาแม่งมองหน้าชื่อทีมชื่อทีมชื่อทีมเนเธอร์เนเธอ <c oughs> เร, <c oughs> ร์แมนนอส์เนเธอร์แมนอส์นอไม่เคยเปนเนเธอร <c oughs> ์เลยเนะทำไมอ่ะโอเคเนเธอร์จากการที่บูหนแค แต่เป็นไอรอนโกเลมเลยนะเอ็นเจ้านั่นอะ่ะซียกทรงชั้นดีนายมีอะไรโดูบ้างอ่าน,นันไงเพื่อนเราโบกมือเรียกฮึมโน้ปไม่มีเราค้นทำใหม่เนะเออม e s s ซ g e อ่ะบูทห้าใช่ไหมฮะอันนั้นบูทบูทสี่ไม่ใช่อ่ะบูทห้า นั่นเบคอนหรือเปล่าบีคอนป่มีเบคอนบีคอนมั้นั่นกระจกเขาไม่ได้จะสร้างบีคอนเท่านห้นนั่นกระจกเขากำลังจะสร้างบีคอนของเราเจ๋งกว่าแน่นอนคุกไฟของ,รง,งเราง,ง่าย And and we should probably stop staring at them. <laughs> look, it's the Order of the <laughs> oh, yeah. Good one, Gil. We're just looking. There'll be plenty of time for you all to look at it after it wins and gets shown at Endercon. You're being unpleasant. Maybe not all of you. Endercon doesn't allow outside food or drink. I'm talking about your pig. Shut up, or don't mess with him. Shut up? What's that? Jesse said shut up. Do you need to hear it again? I don't know. Maybe. Stop wasting your time, Aiden. You've got work to do. I've I work to do. You're lucky I'm busy. Hey, Jesse. What's just Jesse? Hey, Petra. How's the bill going? Only time will tell, but we're optimistic. Hey, Petra i forgot to thank you for that nether stuff hey, not a problem help these no pom for the right price i'll help anyone if you need anything you know where to find me none of us know where to find you exactly no hard feelings guys if you're cool with petra you're cool with us so why, not... why don't we just forget about all this and you know make this about how cool our builds are เรา cool with Petra but you need to teach your friends some manners ก็คือก็บอก he's just trying to get in your head well have you heard the saying it's possible to be nice and w i n n คือแบบรู้อะไรบ้างไหมเนี่ยแบบว่าชนะแล้วแบบเป็นคนที่ดีอ่ะคือแบบไม่ใช่ชนะแล้วก็แบบมาล้อแบบพวกขี้แพ้ยินดีตุลากรทุกท่านเข้าสู่การประกวดการแข่งขันสหรับผู้ชนะในปีนี้ที่ชนะที่นี่ผู้ชนะจะได้พบกับ บอโยก็ค <Bour> ือคนที <après> ่เก่งดาบนั่นเองแมวแมวแมวว้าวมือขยับมือขยับไม่ใช่แล้วแปลตรงตัวไปทำไมเราถึงไม่สร้างมันขึ้นมาบ้างคือแบบแท็กทีมเราจะแทกเ้ยเราจะแท็กทีมชื่อว่าเราจะแทกิ u เดอร์บัมบัมแปลว่าชนกิฟเ f อร์แปลว่า warrior whip แล d just like that I'm nervous again no one ไม่มีใครจ้ f i า e ปล่อยมันไปสำหรับปีนี้เราจะชนะจะจะจะชนะเราจะแพ้ไม่ได้นะอ่าดูหมูดลงมือกันเลยสร้างการจะเริ่มต้นเรื่องนี้อ่าฮะบูธห้ าคิวค oh, no, ิวคิว่ิกคิววคิวคยวค้วคิวคิว่ิวคัววคงวคิวค้วคิวคิวคาวคิววคิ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 ว่าวคิววคงวคิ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 วคาวคิววคิวคิวคินคิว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 วคิเคิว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 วคิวคยวค้วคิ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 ววคงวคิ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 วเลนคิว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 เลยนคิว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 นคิวคิว่ิวคิวนคิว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 เลยขึ้คิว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 ค้วคิวคิวจังเลยขึ้คิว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 เลยขึ้คิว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  มีแบบความเคลื่อนไหวเจ๋งอ่ะดูดิโอ้นะครีปเปอร์เสร็จแล้วนั่นก็ยังสร้างไม่เสร็จนั่นก็ยังอะไรก็ไม่รู้อืย,ยุงนั่นก็ลาวานั่นก็ไม่มีอะไรรู้สึกเราจะสร้างเสร็จก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขาเลยนะเนี่ยเอาเลยไปเจ๊ถึงเวลาที่เรารอคอยออ๋ ดูดิมันเจ๋งแน่ดูเอ้ดดูดิเจ๋งเจ๋งลักชนะแน่เลยดูดิพวกเขามองที่เรากันด้วยสร้างเจ๋งมากเลยอะไรนะโอไม่นะไม่มีทางมันก็แค่ขนแกะกากกากอ่ะโอ้โหมู ไม่ไม่หมดทกเดินอนีสให้ดูดิไปเราจะไปช่วยหมูเลยเราจะปกป้องเครื่องดูเราว่ามันจะไรชีวิตสำคัญกว่าจำไว้ฮะชีวิตเครื่องสำคัญกว่าพวกนี้เป็นของนอกขายอ้าวลงได้ดีมากเหยียบหวกเออดี Your friend came with you to help เพื่อนไปกับเราเพื่อช่วยเจ้าหมูไอตรงไอคอนั่นขวาเมื่อกี้คือการเซฟนะฮะเกมมันยังไม่ค่อยเสถียรนย่างเงี้ยเลยงมันเอเลี่ยนเลยโอเคก็คือถ้าสมมติเกิดมืดแล้วให้ตามแสงไปนะอ่า โดวินทำไมเสียงมันแปลกๆนะบอกให้ให้ร้องอ้อยมาหน่อยนะถ้าได้ยินคลิกขวาเพื่อเรียกฮะคลิกขวาแล้วอะลอยท่า Pig Tracks r u b e n r u b e n come here boy r u b e n I don't want to be out here in the dark รอยเท้าหมูตามรอยเท้าไปฮะอรอยเท้าหมูแน่นอนอย่างนี้แล้วก็อ่ะนั่นอะไรเวลดูดูดปางน้ำเหรอน่าอยู่ในนี้เปล่าไม่อยู่นะฮะแครอทฮะแครอทแครอท Hey Reuben ไอ้ r ็ต้องแคร์ให้สำหรับคุณท d ่อยู่ไน,นยอยู่ไหนโอ้โหแต่ของเรามันลูกหมูนี่เนาะไม่ใช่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  โคตรเกลียดเลยอ่ะป้าเอ้ยเมื่อกี้มันได้ยินเสียงหมูอ๋อหมูหมูตัวเมื่อกี้ไม่ใช่โอเคมืดแล้วว่าดูดิพารจันขึ้นแล้วโคบี้เร็วมันน่าออกมาได้แล้วมันน่ากลัวมากเลยตรงเนี้ยกดชิปเพื่อวิ่งเนี่ยมันอะไรเนี่ยคอสตูม Smoke modern c o s t m <Rub en. S 1> ไฟไหม้ r u b e n Oh no you in there buddy r u b e n นายอยู่ในนี้ป่ะเนี่ย oh, <geez>. Please, นายล u b ย n ยกไีขึ้นชึบอ๋อโอเคยังไม่ใช่ยังไม่เป็นหมูปิ้งก็โอเคลอดออกไปอ่ะดับไฟฮะโอเค <laughs> ยังดีไม่ใช่หมูปิ้งไปซะก่อนพูดแล้วหิวเลยโอ้ ไฟดิสโก้อะไรอะโอ้น่ากลัวน่ากลัวโอ้มืดมากเลยโอเคฮะแล้วเจอกันใหม่ในภายพักหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ถอยถอยอะาฟาฟ้าปป็นดุกดุด๊นอถอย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 ออดาบหัก